ไงบ้างคะมาร่วมงานกับโตโยต้า
ก็จริงๆตื่นเต้นมากเพราะปีนี้ปีนี้จะเป็นปีแรกที่จะได้ลงแข่ง Vios Lady Cup แล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะใจจริงอ่ะอยากเป็นนักแข่งรถมากๆตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยแต่คือดูอย่างนี้มันไม่ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนว่าจะอยากแต่อยากมากชอบอะไรแบบนี้ก็เป็นโอกาสนะคะได้ได้โอกาสมาแข่งให้โตโยต้าก็ดีใจมากมากๆเลย
อืมเพราะอะไรคะถึงถึงตัดสินใจลงแข่งอะคะลูก
ใช่ ชอบค่ะ คือจริงๆแล้วเราเหมือนคนที่เรารู้จักเพื่อนๆรอบข้างเราเขาก็ชอบอะไรแบบนี้ชอบรถชอบความเร็วอะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วเราเราคิดว่าเราเห็นคนอื่นอย่างเช่นพี่กระแตพี่นานาที่เขาขับแบบเขาเท่มากเลย ผู้หญิงที่ใส่ชุดใส่กับลงมาจากรถรถอะไรอย่างเงี้ยแข่งรถเนี่ยมันมันเท่มากแล้วเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาส
แล้วแบบนี้เตรียมความพร้อมไงบ้างคะกับสนามแรก
ก็ได้ลงได้ไปซ้อมแล้ว แล้วก็มีพี่แมนพี่ของพี่โตโยต้าเขาก็มาติวให้เข้มเลยเขาก็บอกโอเคพอได้อยู่ อย่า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 เครียดมาก อย่าเกรงมากคือเอาเอา safe ก่อน แล้วเอาสนุกก่อนอ่ะแล้วค่อยๆเป็นค่อย ๆไป
ของหนูนี่มันรุ่นอะไรคะ
รุ่น Vios ค่ะ Vios One Make Race
อ่าฮะแข่งระยะทางเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะ วันไม่รู้วันวัน <laughs> ไม่รู้ สนามแรกก็ราชมังคลาวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นี้อะค่ะ ก็น่าจะกิโลกว่าๆเองแต่ไม่รู้กี่ lap ค่ะ
แบบนี้มีแอบถามทริคคนรุ่นพี่บ้างไหมอย่างพี่กระแตอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ถามทุกวันถามซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเขาคงจะรำคาญแล้วอ่ะ
เขาสอนอะไรเราบ้างเขาแนะอะไรเราบ้างคะ
คือคือเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร คือคือบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าพึ่งอย่า panic เพราะแอร์เห็นรถคันไหนมาปั๊บตามเรามาแล้วก็เฮ้ยทำไงทำไงทำไงก็ลนลนลนเลยว่าเอาสบายไม่เป็นไรอย่าเพิ่งซีเรียสที่หนึ่งที่สองที่สามคงยังไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยที่โหล่เอาไว้ก่อนเอาสนุกก่อน แล้วก็เอาประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
เออเรียกว่าตอนนี้ก็เดือนหน้าเก้าสิบแปดนี่ก็พร้อมแล้วสิ
อืมก็เดี๋ยวต้องซ้อมอีกเยอะค่ะ แต่ก็พยายามจะไม่กดดันตัวเองมาก
อ่ะถามถึงละครบ้าง
อ่ะมาถามถึงละครบ้างดอกโศกกำลังแรงเลยทีเดียว
ค่ะ ชอบไหมชอบไหมชอบก็ feedback ดีมากค่ะเดินไปไหนก็มีแต่คนด่าคุณอู คุณอูเป็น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 ที่แบบรู้จักกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเดินตลาดมาบ้างยังเดินดูหนำทุเรียน
ยังเลยแต่เดินไปเดินไปที่ไหนทุกคนเรียกอูหมดเลยทุกคนก็ว่าขึ้นลิฟต์ไปไหนก็แบบอูทำไมแบบแกต้องร้ายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
หน้านี้หน้าทุเรียนด้วยกลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ ถือว่าเราเล่นเข้าถึงบทบาทอ่า
เรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียว
ค่ะก็ดีใจมากที่คนชอบ
อ่ะย้อนกลับไปถึงเรื่องเดินค่ะว่าเรามาแข่งรถแบบนี้แล้วหวานใจเราว่าไงบ้าง
ค่ะ เขาดีใจมากเพราะเขาเนี่ยแหละทำให้เราเหมือนเขาพูดถึงเรื่องเรื่องรถทุกวันอย่างเงี้ยเขาอยากแข่งมากใช่เขาเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาว่าชอบรถอะเขาบ้ารถ
เหมือนแรงบันดาลใจอย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อ
เขาเป็นคนทำให้แอนรู้สึกว่าเราอยากมาแข่งเราอยากทำให้รู้สึกว่าเออภูมิใจในตัวเราในในในอีกแง่หนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเรื่องเรื่องละครเขาไม่ค่อยสนใจแอนเท่าไหร่
แบบนี้แบบนี้เขามีแบบว่าไปดูแลเราถึงขอบสนาม
มาค่ะเขาแค่ขับรถไปส่งหน้าปากซอยเขายังไม่เคยขับเลยค่ะเขาขับไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปส่งที่นครไอ้ที่สนามซ้อมเลยค่ะ ที่นครชัยศรี
อืมเรียกว่าดูแลระยะประชิดตัวเลย
ใช่ เปล่าค่ะรอขับด้วย <laughs> อยากขับบ้างใช่ค่ะ
อย่างดอกโศกนี่เขาว่าไงบ้างคะ
จ้ะ
เขาชอบเขาก็บอกว่าเออน่ารักดีเล่นเป็นเด็กอายุสิบหกอะไรเงี้ยแล้วทุกคน
เขามีกลัวแล้วมั้งไหม
คนชอบมาถามเขาบอกว่าตัวจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเขาก็บอกว่าเออเหมือนกันเด๊ะเลย
เออ
เรียกได้ว่าตอนนี้หวานแบบ
ใช่ ก็ก็เหมือนเดิมอะค่ะมันมันมันคงที่มันอยู่ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ถามถึงเซ็กซี่บ้างที่เพิ่งถ่ายสุดสัปดาห์ไปจะมีอีกไหม
ใช่ ยังอ่ะเอาเอาเอาให้มันหาดูยากหน่อยหรือว่ารอหนูให้หนูหนูมีนมมีอะไรให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอแป๊บหนึ่ง
เรา feedback ตอนนั้นเป็นไงบ้างคะกับสุดสัปดาห์
ดีค่ะดีค่ะทุกคนบอกว่าไม่ดูน่าเกลียดไม่ดูโป๊ไปดูแบบว่ากำลังใสๆเพราะว่าทางสุดสัปดาห์เขาก็บอกว่ายิ้มเยอะๆนะแล้วอย่าโพสเพราะเราหน้าลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่ถ่ายไปก็มีอยู่นะ
มีนิดนึงแอบหลุดออกมานิดนึงใช่เราเป็นคนเลือกเองแหละ ค่ะ
แบบนี้ปีนี้จะมีให้ดูอีกไหมคะลูก
ยังไม่ทราบอะค่ะยังไม่ทราบแต่คงยังอะค่ะคงยังยังไม่มีค่ะมีแค่เนี้ย
จะมีคู่กันบ้างหรือเปล่าคะ
ติดต่อมาสิคะ
อ่า
<laughs> ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะใช่ จะยินดีถ่ายค่ะยินดี
อ่ะเสร็จจากดอกสนแล้วหนูจะมีอะไรอีกไหมคะ
เดี๋ยวมีค่ะแน่นอนแต่เดี๋ยวไปก่อน
เออก็รอดูเนาะ
อืม ต่างช่องค่ะต่างช่อง